น้องหมูทอดหนึ่งปะ
หมดแล้วครับ
อ่าพี่ของอันนี้พี่ตุ๊ก พี่ช้างอันนี้ไหม
เอาลาบเอาเอา
เอาลาบกี่ถุง
เอาลาบสองถุง
ลาบสองถุงอันนี้เอ่อน่องหรือว่าเนื้อ
ทานนี่นะคะทานนี่
มาเรามาจัดโต๊ะกันก่อนได้ได้
เออไม่ใช่ตุ๊ก เอาส้มตำอะไร
กุ้งสดมีไหมคะ
ลาบ
ได้อยู่ค่ะ
ลาบไปไหนครับ
เอา ต
สองถุง
ลาบสองถุงครับแล้วก็หมูสองแล้วก็
ำตำกุ้งสด
เจ้าไก่เบียร์
น้ำไม่ทำตามยัง
ไก่เอาแบบนี้ไม่เอาน่อง
เปรี้ยวๆหน่อยนะคะ
เอาไป
จ้ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาไข่สองมาให้
จ้ะ
ก็เดี๋ยวแล้วก็ติดตามในมึงก่อนของเพิ่นหลายตับ
อันนี้คุณป้าไปไหนเนี่ย อ๋อคุณป้าเข้าไปข้างหลัง
ก็กินในเอาอะไรนะปลาก้ามอ่ะสองก้อนสามก้อนนะ
จานนี้
เอาตำอะไรกันบ้างพี่สาวตำอะไรนะตำซั่ว
พี่เอาตำ ตำจั่ว
ตำซั่วจานหนึ่งตำกุ้งสดจานหนึ่ง
เป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าสองร้อยเจ็ดสิบ
พี่วุฒิเอาอะไรเอาตำอะไร
ได้หมด
เอาอันนี้ต้มอะไรอ่ะครับอยากกินอ่ะข้างในอ่ะ
ข้างในหมูจ้ะ
เอาถ้วยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็เอาตำอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งแม่แล้วกัน
ได้ได้ได้
ส้มตำเดี๋ยวจำไม่ได้
ใกล้ๆไปไหนหมดวะ
โอ้น่ากินมาก
ยี่สิบหมดเลยครับกับข้าว เป็นเงินสามสิบ
แต่ว่าเดี๋ยวไปส่งพร้อมกับ
เตรียมเตรียมข้อมูลมาให้หรือยังจะทำให้ถ้าไม่ส่งรอพี่ช้างพี่เอาไปให้
ขายดีเนาะ
เอออ่าพี่สาวตอนนี้ตอนนี้ไปโทรมาพี่สาวไปทาน
วันนี้ไม่มีตับ
ฮะตับเออตับไม่มีเหรอนี่
ตับไม่มีจ้ะตับหมดไปแล้วจ้ะ
ตับหมดไปแล้ว เสียดาย
ตับอร่อย
เอาน้องวางที่โต๊ะพี่ก็นั่งงานพี่พี่เหรอ
มีตำกุ้งสดน่าจะทอดหมูค่ะ
แม่ทอดอะไรอยู่อ่ะ ทอดหมู เออซื้อกลับไปดีกว่าเอาตำกุ้งสดแล้วก็ตำซั่ว
ตำซั่ว
จ้ะ
กุ้งสด
น้อยเมื่อตำยัง
<laughs>
เอาเต็งโอ้ได้ไหม
โอ้มาร้อนๆเลยพี่สาวเนี่ย
นี่ไง ดูพ่อค้าแล้วพ่อค้าจะต่อยหน้าเอา
ใช่หรอ
แค่นั้นก็พอใจเถอะ
อ๋อมันต้องเดือนละร้อยดอลลาร์ร้อยดอลลาร์
แล้วช้างมันเอาไปมันเอาไปทบไปได้ปะ
ได้ได้ เดือนหน้าก็
เดือนหน้าเราได้กินฟรีด้วย เรื่องคืออะไร
ร้อนๆเลยน่ากินมาก
มึงเอาไปน้อยแล้วกินไหม
เด้เรามาหุงแล้ว
แม่มาตำเลยนี่ตำ
เขาเจ้าฝากมา ส้มตำหรอก เขาเจ้าฝากมา
เรียกไม่ตก
น่ากินมาก อันนี้ตำอะไรคะเนี่ย
อันนี้ตำป่าจ้ะ
ตำป่า
อันนี้เรา
เอาเป็น
ตำกุ้งสดก็
ตำป่าตำป่าใส่กุ้งสดได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้เอาตำป่าใส่กุ้งกุ้งสดค่ะ
แล้วก็ตำซั่ว
แล้วก็ตำซั่วค่ะ มันเหมือนกันไหมตำป่ากับกับตำซั่วค่ะ
เหมือน
อ๋อเหมือนกัน ถ้างั้นก็เอา
ตำโคราช
อันนี้ครับนี่
ตำโคราชนี่เป็นยังไงคะ
ไทยใส่ปลาร้า
ไทยใส่ปลาร้าถ้างั้นก็เป็นกุ้งสด
ตำป่ากุ้งสด
ตำป่ากุ้งสด
ทีเดียวเลย
ที่เดียวไปเลย แล้วก็เอาเป็นไม่ใช่สิเขาจะกินเขาจะกินตำซั่วแบบไม่ใส่กุ้งสด
ได้
แล้วก็เอาตำตำโคราชใส่กุ้งสด
คนในนี่
ใช่ไหมคะ
ได้
ต้องเป็นแบบนี้เนาะ
เอาต้มด้วย
อืมไปด้วย
เอาน้ำกินและบ่น้อย
เดี๋ยวไอ้ไข่ลงตลาดมันจะเป็นพาไป
ขอเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ
จ้ะ
ในบ้านที่ก่อสร้างที่ก่อสร้าง คือตอนเนี้ยทุกอันนั้นทุกที่ไปว่า ปากไหนออกมา
ตาลทรายนี่ไงลูก เอาตรงนั้นอยู่ถ้าไม่เจอก็อยู่ในนี้แหละในลิ้นชัก
สองสอง สองห้าสองหก รู้ตั้งแต่แบบทำแข่งกันเนี่ยว่ะ เพราะที่ที่ประมาณ
ไหนพี่จ่าดูเลย
อยู่ที่ที่อ๋อไอ้นี่แล้วก็ที่เป็นเหรียญเหรียญเหรียญตรงนี้
ตัว
แถมให้พยันด้วยนะ ตามพยันมันต้องมีแปะพยัน เดี๋ยวเราทำกัน ตั้งเดียวไม่ไปไหนแล้วว่า
ไม่ได้ตาม
เดี๋ยวเราไม่ได้ซื้อเลย ไม่ได้เป็นโหเขาได้เป็นหมูไปแล้ว
อันนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอีกถ้วยหนึ่งเป็นตำซั่ว อันนี้เรียกว่าอะไรตำอะไรนะคะ
ป่ากุ้งสดลูก
ป่ากุ้งสดโอเค อืมน่ากินมาก แล้วก็ตำซั่ว
ซั่วธรรมดา
ค่ะซั่วธรรมดา
หมูหมดแล้วเหรอคะ
หมูมีจ้าเหลืออยู่ไม่กี่ไม้ ไม่ใช่กลับเขาเด้อ ปีนเขา ตัวขนมจีน
ค่ะ อันนี้ซั่วขนมจีน อืม อืม
เอาคนได้ที่เขา
เรียบร้อย
แล้วก็ตำ